สวัสดีครับทุกท่านผมโรจน์มิลาดครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านเราก็มีรถ ORA GOODCAT ครับ ORA GOODCAT ตัวนี้เนี่ยโอ้โหอดไม่ได้ที่จะพาทุกท่านมาดู เพราะว่าเป็นสียอดนิยมที่หายากมากโอ้โหยอดจองเยอะเลยครับ แล้วรถคันนี้ครับก็มาติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียงที่ผมเนี่ยภูมิใจนำเสนอเลยล่ะ เพราะว่ารถ ORA GOODCAT นี่สีออกแบบชมพูชมพูครับ หลังคาเป็นน้ำตาลเลย เนี่ยเป็นสีที่ผมเคยสนใจนะครับ จะออกนะครับ คือคุยกับเซลล์แล้วจองไปเนี่ยรอมากกว่า หก เดือนครับ นี่มาแล้วคันนี้นะแล้วมาติดชุดนี้ครับทุกท่าน เอาเป็นว่าเป็นชุดยอดนิยมที่ติดในรถเนี่ยหลาย ๆ คันเลยครับ โดยเฉพาะฮาวาวเนี่ยก็ติดมาเยอะครับ อันแรกนะครับก็คือลำโพง GROUNDZERO ยูเรเนียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพง GROUNDZERO ที่เขาบอกว่าเป็นลำโพงที่เสียงดีที่สุดแห่งปีนะครับของ GROUNDZERO เลยนะครับ แล้วก็คู่หลังเป็นแกนร่วมครับ แล้วรถเล็กๆนี้ก็เลยใช้ bass box สามทางของ Mercury นะครับ แล้วไฮไลท์สำคัญเลยครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เปลี่ยนวิทยุไม่ได้นะครับ เขาก็เลยใส่ processor ของ Alpine อาร์ หกร้อย ที่มีกำลังขับในตัวรวมถึงมีระบบบลูทูธมีระบบ Mix Source ทุกอย่างครบหมดเลยครับ โอเค จริงๆ แล้วรถคันนี้ผมมาถึงปุ๊บเนี่ยรถก็ติดตั้งไปแล้วครับ จนเกือบจะเสร็จแล้ว อยากให้ไปดูที่เขาติดตั้งลำโพงนิดนึง โอเค ทุกท่านจริงๆ รถคันนี้ก็ติดตั้งกันไปแล้วครับ แต่อยากให้ดูครับว่าตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่ อันหนึ่งก็คือเดี๋ยว bass box นะครับ processor เนี่ยเขาก็จะวางไว้ตรงนี้เห็นไหมครับว่าเราใช้สายคุณภาพอย่างดีนะครับ แต่อยากให้มาดูที่ลำโพงครับ นี่คือลำโพง GROUNDZERO ยูเรเนียมครับ เห็นไหมครับว่าขอบของมันเนี่ยสีดำมันนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมชุบอโนไดซ์นะครับ แล้วความใส่ใจของลำโพง GROUNDZERO รุ่นนี้เขาคือเห็นไหมครับว่าเขายึดน็อตเนี่ยถึง แปด ตัว เน้นความสนิทนะครับ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะเห็นว่าลำโพงทั่วไปเนี่ยจะยึดน็อตแค่ สี่ ตัวนะครับ แต่ GROUNDZERO รุ่นนี้เขาเน้นเลยครับว่ามันจะต้องสนิทไม่ให้อากาศรั่วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมอยากให้ดูครับ นี่เลยลำโพงของเดิมของ ORA GOODCAT คันนี้ครับ เป็นกรวยกระดาษขอบโฟมนะครับ โครงสร้างพลาสติกเห็นไหมครับทุกท่าน แบบนี้ครับ แล้วจะให้ดูคู่หลังครับ คู่หลังคือแกนร่วมนะครับ เป็นแบบนี้กรวยกระดาษเหมือนกัน จริงๆมันเหมือนลำโพงทางเดียวครับ แล้วเขามีกรวยตรงนี้เอามากรองเสียงแหลมหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถ ORA GOODCAT อยู่แล้วฟังเดิมๆเนี่ย จะรู้สึกว่าเสียงจะออกแนวแบนๆนะครับ ไม่ค่อยมีประกายเนี่ยไม่น่าแปลกใจครับว่าลำโพงมันเป็นแบบนี้นะครับ
Okay.
แล้วมาดูครับคันนี้นะครับ ก็คือเราแดมประตู ทุกบานด้วยนะครับ เพื่อเก็บเสียงครับ แล้วก็ทำให้เหมือนเป็นตู้ลำโพงครับทุกท่าน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งคันนี้กันต่อว่าเดี๋ยววาง processor วาง bass box ไงนะครับ แล้วเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเสียงให้ดูครับทุกท่านครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ แล้วหลังจากที่พี่โรดรีวิวเรื่องของงานติดตั้งรถ ORA GOODCAT คันนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ <coughs> ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาลองฟังคุณภาพเสียงกันเลยนะครับ จากเพลงประจำของเราเพลงนี้เลยครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。而答案，往往是在朋友来了之后，在开怀畅叙之间，浮印的更清晰，而心情也往往在朋友走了之后，才莫名的安定下来。
อีกสักเพลงครับ <coughs> โอเคครับ
เป็นไงครับทุกท่านหลังจากที่เห็นรถคันนี้ในการติดตั้งแล้วนะครับ รวมถึงระบบเสียงด้วยนะครับ หวังว่าใครที่ใช้รถ ORA GOODCAT นะครับแล้วต้องการคุณภาพเสียงดีๆนะครับ ก็มาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ เราเน้นครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสียงนะครับ ความเชี่ยวชาญในการติดตั้งในรถครับ มั่นใจเราได้ครับทุกท่าน โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วใครสงสัยแล้วก็สอบถามมาได้ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ